ถามจริงไม่หนักเหรอ
สบายสบายมาก
งั้นเอาไป
ไม่ได้แดกกูหรอก
แน่ ยังจะฝืนนี่ แต่ก็ส่งฟรีได้ไวออกง่ายรถสวยนะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
บอกแล้วไม่ไหวหรอก เพราะจองจัด อนุมัติโคตรเร็ว
ถ้ารู้ว่าออกง่ายแบบนี้ ไม่แบกไว้หรอก
เรดคาร์ฟรีดาวน์ฟรีประกันส่งฟรีทั่วไทย
ติดต่อมาได้ตามช่องทางนี้นะจ๊ะ